เกษมสุริยมนาถแห่งนี้กิจกรรมของกลุ่มนายตำรวจสายบุญได้ทำกันอย่างต่อเนื่องมาแล้วกว่าสิบปีนะครับหนี้สงฆ์ ซื้อโลงศพ ขนมหวานอาหาร ถนอมไว้ช่วยกันทำบุญถวาย บูชาพระพุทธรูปมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะผัก ลูกไอ้ทางนี้เปรี้ยวๆเปรี้ยวๆตะลิงปิงนี่ครับใช้แทนมะนาวได้มะม่วงก็มีถ้าเด็กรุ่นนี้อาจจะไม่ทันนะครับแต่ถ้าอายุห้าสิบปีต้องรู้จัก น้ำหอมเกียรติน้ำอ้อ ไม่เท่านั้นดอกแค อุ้ยมะละกอ สะเดาก็มีอุ้ยเยอะแยะเลยทาน ร่วมกัน ที่สำคัญนะครับการทิ้งระยะห่าง เนื่องจากจังหวัดนครปฐมถูกประกาศให้เป็นพื้นที่สีแดง การประชุมชุมนุมงานบุญใดๆก็ตามให้ทิ้งระยะห่างไว้นะครับ จะได้ดู ความเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามนะจ๊ะนะจ๊ะ สวัสดีครับกัลยาณมิตรญาติบุญทุกท่านวัวตัวเมียที่ไถ่ชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์ก่อนจะถูกเชือด จำนวนสามชีวิตด้วยกันนะครับเป็นแม่วัวสองตัว ลูกวัวก็ไถ่ชีวิตมานะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมปล่อยปลาเบญจพรรณปลาดุกปลานิลอีก เรียมนาอำเภอบางเลนแห่งนี้นะครับริมน้ำท่าจีนนะครับ กิจกรรมบุญของกลุ่มพวกเราก็ยังคงเช่นเดิมนะครับ ร่วมบุญ ไถ่ชีวิตสัตว์ถวายผ้าห่มของกลุ่มนายตำรวจสายบุญได้ทำกันอย่างต่อเนื่องมาแล้วกว่าสิบปีนะครับ เดือนละครั้ง โดยกำหนดเอา วันอาทิตย์ที่สี่ของเดือน นะครับหากมีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะแจ้งให้สมาชิกทราบ มาทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์แล้วเนี่ยก็ยังได้ ทำบุญ ชำระหนี้สงฆ์
เนี่ย คือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่บังคับว่าใครจะต้องมานับถือท่าน ทุกคนไปนะ แต่ท่าน <coughs> พูดไว้เป็นกลางๆท่านบัญญัติพระวินัยพระวินัยก็คือข้อห้ามก็คือศีล ตั้งแต่ศีลห้าศีลแปด ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วก็ศีลภิกษุณี สามร้อยสิบเอ็ดข้อ นะ ก็เพื่อว่าเป็นการป้องกัน ไม่ให้เราเนี่ยไปประพฤติปฏิบัติในสิ่งที่เป็นความชั่ว จะเป็นกายก็ดีเป็นวาจาก็ดีนะ อันเนี้ยเป็นข้อห้าม ขั้นต้น เนี่ยถือว่ามีกำลังสติที่มีความเข้มแข็ง เราทุกคนก็เหมือนกันคนไหนลองเลย ลองเรารู้ว่าเราหายใจเข้าหายใจออกแล้วก็นึกเอาไว้ นึกเอาไว้ที่ตัวเรานะจะไม่นึกถึงคนอื่นนึกไว้ทั้งวัน พอเรานึกนึกไว้เนี่ยเราก็จะรู้ว่าไอ้นี่ควรทำไอ้นี่ไม่ควรทำ นะ เหมือนพระองค์นั้นท่านถือ แต่พระองค์นั้นก็ถือยอดศีล คือสิ่งที่ถือที่ใจเลย เหมือนเราทุกคนเนี่ยถ้าทุกคนเนี่ย มีสิ่งที่ใจนะ ไอ้สิ่งที่วาจาไอ้สิ่งร่างกายเนี่ยไม่ต้องมีก็ได้แล้วไม่ต้องมีแล้วเพราะอะไร ก็เพราะว่าใจเราคิดดีมันจะทำแต่เรื่องดีตลอดไอ้เรื่องไม่ดีไม่ทำ นะเพราะว่าสติมันก็จะบอก ไอ้สิ่งที่มันเป็นสติเนี่ยมันเป็นสิ่งด้วยความรอบรู้ รอบรู้ทุกเรื่องอ่ะ นะจะคิดชั่วมันก็ไม่กล้าคิดนะเราคิดไม่ได้นะเนี่ยบาป นะคิดไม่ถูกแล้ว เพราะอะไรอ่ะเพราะว่าตัวสติมันคอยเตือนเรา มันเลยทำให้ อ่าสิ่งของใจเราบริสุทธิ์พอสิ่งใจเรา
พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ ตั้งอรหังสัมมาพร้อมกันเลยนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมัง
สมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขา
แล้วนี่ปานาหรือปาตา
อาทินนาทานา
ปานาติปาตา
เวระมณีสิกขาปะทัง
สวัสดีค่ะ ค่ะเดี๋ยวพวกเราลองตั้งใจน้อมถวาย ทานพร้อมๆกันนะคะ ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตลอดกาลนานเทอญ
ก็มีพระพุทธรูปหนึ่งองค์นะครับพระพุทธรูปหนึ่งองค์พอดีมันมีหลายเรื่องนะครับแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานไว้ที่ศีรษะนะครับแล้วก็พุทธรูปทุกองค์นะเราจะน้อมจิตเพราะเป็นทานที่ใหญ่เป็นสังฆทานมีพุทธรูปผ้าไตรจีวรสองสองสามผืนนะครับสามผืนแล้วก็มีน้ำยี่สิบห้าแพ็คแล้วก็น้ำที่เหลือตรงนี้เป็นทานใหญ่ตั้งจิตอธิษฐานจิตสร้างบ้านครอบบูชาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์นะครับตอนนี้เรากล่าวสังฆทานแล้วก็แล้วก็แล้วก็ถวายต้นไม้ด้วยนะครับ ที่ที่เราเชิญครับ อธิษฐานจิตตั้งจิตนะครับเพราะว่า ร่วมนะครับสาธุ สาธุ สาธุ อ่ะ เดี๋ยวไปเก็บมีดีไม่ดีให้ป้าไปถวายหลวงพ่อต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้มานะครับตั้งจิตน้อมนำเป็นวิหารทานต้นไม้ปลูกในพระศาสนาสาธุนะครับ ต้นไม้นะครับสาธุ ต้นไม้นะครับสาธุนะครับแต่ด้านช่วยช่วยที่เรายกน้ำนะครับยกน้ำเดี๋ยวนี้ให้คุณป้าเป็นตัวแทนเรานะอาวุโสอ่ะเชิญเชิญเชิญพระตายนะครับ เอาช่วยเขียนอุ๊ดอุ๊ดช่วยเขียนดิโอ้อุ๊ดไม่ดูแลแม่เลย ฮะเอาเถอะสาธุ น้ำแจกไปโอ๊ตแจกน้ำข้างหลังโอ๊ตไปเอาน้ำไปถวายนะ ทุกคนนะครับช่วยกันยก น้อมจิตไปครับเชิญนะน้อมจิตไปนะ น้อมจิตว่าน้ำน้ำยี่สิบห้าแพ็คช่วยกันยกนะครับช่วยกันยกที่ฐานจิตเราวางจิตตรงกลางแล้วที่ฐานจิตว่าเป็นของเราเราร่วมทำบุญแล้ว จะมากจะน้อยเป็นส่วนของเราแล้วนะครับ อธิษฐานจิตนะครับ เพราะว่าเป็นกำลังช่วยกันยกนะครับอธิษฐานจิตนะครับวันนี้เรามีพุทธรูปคนละหนึ่งองค์หนักเก้าหลวงนะครับผ้าไตรจีวรสามผืนที่เราโมทนานะครับน้ำยี่สิบห้าแพ็คนะครับเครื่องสังฆทานที่จัดมาสิบห้าชุดเราก็อธิษฐานน้อมจิตที่เป็นมโนภาพให้สว่างไสวอยู่ตัวเราไอ้รถเข็นนะครับล้อหมุนไปเรื่อยถวายว่าให้คนแก่ต่ออีกทีนะโมทนาสาธุด้วยนะครับให้รถเข็นนะครับ นะพระท่านอธิษฐานจิตไปแล้วนะให้วัวนะครับ แม่วัว เดี๋ยวเจ้าทำก็แข็งแรงตรงนี้คนเดินที่ที่รันเลยตรงนี้นะ เอานี่หนุ่มแข็งแรงไปอยู่ตรงนี้เลยจับผูกดุบฝั่งนู้นสองฝั่งคนไปอยู่เลยผู้ชายสองคนฝั่งนู้นนู่นไป สวดคาถามหาลาภเดี๋ยวนิมนต์พระอาจารย์โลดเลยครับจะได้สวดไปเลยครับ <laughs> เอาเลยครับพระอาจารย์ เอาสัมปจิตฉามินาสังสิโม จะมหาเทวาสเพยัคขาปลายันติพมมาจะมหา อันตุเม มิเตภาพทะโยวิระโคนายังไม่ใช่เป็นคนดิ เออวิระ ลาธาสาวิระอิทิโยพุทธัสสะมานีมามาพุทธัสสะสวาโหมสัมปจิตฉามิเพงเพงพาพาหาหาเลอเลอนะโมพุทธายะ พุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์ ไปเลยไปเลย พุทธา พระบูชา มีตานังวะลังคันธะเอวะ มะนีนภารัต ติตัง ธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยาถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆขยับขยับหน่อย อามีตานังปล่อยไปเลย
ไม่ได้เอาเขาไปตากแดดอยู่นาน
ไปแล้ว
จริงๆน่ามาจอดในร่ม จะถ่ายรูปค่อยขยับออกไปก็ได้สงสาร
อาทีทานังวะรังคันธาใส่ไป
ผมก็เลยเอานี่มาผูกคุมให้หน่อย
มันก็ได้ไม่เท่าไหร่หรอก ลองให้เราไปอยู่ตรงนั้นแทนมันลองดู
วันทามิตุระโต
อุตส่าห์รอดชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์
ไปเลย
ต้องมาร้อนแดด สองชั่วโมงสามชั่วโมงน่ะ
เฮ้ยแล้วทำไมบางตัวเขาต้องเอาใส่จมูกบางตัวไม่ต้องใส่จมูก
นะโมพุทธายะ
คือมันแล้วแต่คนเลี้ยงครับ เนี่ยเดี๋ยวไปวัดก็ตัดได้เลยครับ ตัดครับเพราะว่า ถ้าถ้าคนเลี้ยงเลี้ยงไม่น้อยเขาจะคุมผูกคือไม่ต้องไปดูแล
อืม
ธรรมา
ครับผูกไว้
ยาวยาวมันโออาหังวันทามิสาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธาปูเทมิ นะโมพุทธายะ ปาพุทดันเลยดันเข้าไปดันเลย ดันเข้าไป ยกเลยยกเลยดันไป ธรรมาพุทโธธรรมโมสังโฆระโต อาหังวันทามิสาตุโย อา วันทามิสัพโส พุทธ สังฆปูเทมิสัพเพพุทธสัพเพธัมมา พาลาปาตาปาเจกานัน พาลังอรหันตานังไปยกถวายพระ ไปไปแล้วแค่นี้ก่อนนิมนต์ทีนี้ แต่ช่วยยกนะครับพระอาจารย์นำไปอาสา ธุ สาธุอาจารย์ถวายเลยครับเอาหางปลามาอาจารย์ถวายพระดิเอาหางหางถวายพระเลยครับ หางถวายพระครับ หางถวายพระนะครับ ไปเอาไปเอาของคนที่ช่วยไปยกไปช่วยหน่อยเอาไปช่วยยกยกยกเลย อ่าช่วยไปหน่อยไม่ยกก็เดี๋ยวช่วยไปแจกนะ ไปช่วยไปปล่อยไปนะครับช่วยกันทำทานตอนนี้หน่อยครับ นะครับ ไปยกเลยครับช่วยกันนะครับ เอาเลยครับเชิญเชิญกลุ่มนะครับกลุ่มตำรวจและกลุ่มชาววัดสะพานมาช่วยกันทำบุญนะครับ วันนี้นะครับ นะครับ ไม่ได้เอาแค่นี้ก่อน เอาเงินไม่พอจ่ายเธอขายอย่างเดียวแล้วเงินมันจะไม่พอจ่ายเอาเอาเอาตามจำนวนนี้นะครับคน นะครับ เอานี่ชุดหนึ่งของเขาหกร้อยรวมนี่ด้วย เอาไปเอาไป อันนี้นะแต่อันนี้เอาแค่นี้นะครับเอาแค่นี้ก่อนนะครับ ช่วยช่วยแค่นี้ก่อนนะครับเอาที่นี้นะครับ เอาใส่ใส่ใส่นี่ใส่ตรงนี้เลยห้านะครับ สองหมื่นห้าเราได้เราได้กองกลางมาหมื่นเก้าแล้วกองทุนอาจารย์ที่สุดที่คนเฉลี่ยมีหกพันก็เป็นสองหมื่นห้านะครับ
เห็นว่าคนขายปลาจะทำบุญคืนห้าพันจริงแบบไม่รู้นะ
น้ำต้นไม้กับ น้ำดื่มที่มันมีน้ำดื่ม ครับครับ
ครับต้นไม้
สาธุสาธุนะเอาไว้
นี่อะไรจ๊ะต้นไม้เหรอจ๊ะ
ครับผมครับจริงๆครับ
อ่าต้นไม้ จ้า
ไม่ได้ห้องพักใส่เลยครับพี่อีกเลย ตรงนู้นนะในในนู้นไปสองสามคน นะครับช่วยกันหยิบนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจับพร้อมๆกันอันนู้นไหนสองอันไม่มีใครจับเลยเนี่ยแบบยกเป็นไก่ของนู้นนะเออ สาธุสาธุนะครับนะครับ นะก็เรียกสาธุนะครับเป็นพระห่มพระนะครับเอาไปห่มพระพุทธรูป
จิตังปฏิตังตุมหัง ขิปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา